แล้วก็จับมังกรขังไว้ในคุกใต้ดินและให้มันดื่มน้ำเยอะๆ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเสริมสร้างจินตนาการเล่มนี้เลยค่ะ ขนฟูเป็นอัศวินนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของกระต่ายน้อยตัวนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าขนฟู เขานะคะนอนหลับฝันไป แล้วก็ฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลายอย่างเลย เป็นหลายอาชีพมากๆนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขนฟูนะคะ เขานอนอยู่ใต้ต้นโอ๊กค่ะ แล้วขณะที่ขนฟูเอนหลังนะ จะมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้น เพราะเขาจะจินตนาการได้นั่นเอง บางทีเขาก็จินตนาการเป็นสัตวแพทย์ เป็นนักบินอวกาศ บุรุษไปรษณีย์ หรือแม้แต่เป็นนักร้องนั่น วันนี้ขนฟูเขาจินตนาการตัวเองว่าเป็นอัศวินค่ะ ซึ่งจะต้องไปสู้กับมังกร แล้วก็จับมังกรขังไว้ในคุกใต้ดินและให้มันดื่มน้ำเยอะๆ มันจะได้ไม่พ่นไฟ แล้วจะปล่อยมังกรออกมานะคะ ก็ต่อเมื่อมังกรสัญญาแล้วล่ะ ว่าจะไม่พ่นไฟอีก มีแขกมาเยือนค่ะ ชื่อเจ้าหญิงปุยฝ้าย อัศวินขนฟูก็เลยทำแครอทย่างให้นะคะ ตรงนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ มีมังกรแอบมาดูอยู่ด้วย แล้วขนฟูก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ เขานำสารลับไปส่งให้อัศวินที่สกอตแลนด์หรือญี่ปุ่น แล้วก็ไปนอนพักใต้ต้นไม้ แล้วก็เริ่มหลับตานะคะ แล้วขนฟูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ คนเขียนเนี่ยเขาจินตนาการว่าหลับไปอีกทีนึงก็ตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ร้องช่วยด้วยนะคะ เสียงปุยฝ้ายนั่นเอง แต่คนที่มาแกล้งก็คือเจ้าหมาตัวนี้นั่นเอง หมาข้างบ้านเราเองแหละ ขนฟูก็ชวนเจ้าหญิงปุยฝ้ายขี่ม้ากลับบ้านค่ะ โดยเป็นม้าไม้แบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ข้างหลังก็จะมีคำศัพท์นะคะ astronaut doctor dragon knife oak แบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของการลากเส้นต่อจุด แล้วข้างล่างก็จะเป็นจดหมายถึงอัศวินฮาฮิกิโกะแห่งญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็จะเป็นแนะนำหนังสือซีรีส์ของขนฟูค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 95 บาทนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยวาดได้น่ารักมากๆเลย แล้วก็ส่งเสริมจินตนาการ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ว่าเราจะฝันอยากจะเป็นอะไรก็ได้ในความฝันค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่มาแชร์กันหน่อยนะคะ ว่าเด็กๆอ่านเล่มนี้หรือว่าเคยมีความฝันหรือเล่นบทบาทสมมุติเป็นอะไรกันบ้างค่ะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ